สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าสกุลเงิน รวมถึงวิธีการเพิ่มสกุลเงินต่างประเทศ และการนำไปใช้ โดยผู้ใช้งานเข้าไปที่เมนูตั้งค่า เข้าไปที่บัญชีการเงิน เลือกไปที่สกุลเงิน ตรงส่วนนี้ระบบจะกำหนดสกุลเงินหลักมาให้เป็นสกุลเงินบาทไทย และหากผู้ใช้งานต้องการเพิ่มสกุลเงินต่างประเทศ ก็สามารถกดเพิ่มรายการได้เลยนะครับ ในส่วนของอัตราแลกเปลี่ยน ระบบจะอ้างอิงจากธนาคารแห่งประเทศไทย ณ วันที่ทำการเลือกสกุลเงิน และหากต้องการเลือกสกุลเงินเพิ่ม ก็สามารถกดเพิ่มรายการได้เลย เมื่อเลือกเรียบร้อยแล้วให้กดบันทึก ในส่วนของการนำไปใช้ สามารถนำไปใช้ได้ทั้งเอกสารขาย ซื้อ รวมถึงค่าใช้จ่าย โดยทีมงานขออนุญาตยกตัวอย่างขั้นตอนการออกเอกสารขายก่อนเลยนะครับ เริ่มต้นที่ใบเสนอราคา เมื่อมีการสร้างใบเสนอราคา ตรงเงื่อนไข สามารถเลือกสกุลเงินได้ ให้เราเลือกสกุลเงินที่เราต้องการใช้ จะเห็นว่าระบบจะแสดงอัตราแลกเปลี่ยนจากสกุลเงินที่เราเลือก หากเราไม่ต้องการใช้อัตราแลกเปลี่ยนดังกล่าว สามารถเปลี่ยนแปลงด้วยตัวเองได้ ในส่วนของการแก้ไขอัตราแลกเปลี่ยน สามารถทำได้สองวิธี วิธีแรกก็คือกำหนดช่วงเวลาอัตราแลกเปลี่ยนที่เราต้องการ หรือวิธีที่สอง ทำการกำหนดอัตราแลกเปลี่ยนด้วยตัวเอง หากเลือกวิธีเรียบร้อยแล้วให้กดบันทึก จากนั้นกรอกข้อมูลของสินค้าตามปกติได้เลยครับเมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วให้กดบันทึก ที่เอกสารใบวางบิลก็สามารถแก้ไขอัตราแลกเปลี่ยนได้เช่นเดียวกัน รวมถึงใบเสร็จรับเงิน ก็สามารถแก้ไขอัตราแลกเปลี่ยนได้เช่นเดียวกัน ต่อไปทีมงานขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นเอกสารฝั่งซื้อบ้างนะครับ ให้เข้าไปที่เอกสารใบสั่งซื้อ กรอกข้อมูลของซัพพลายเออร์ ตรงเงื่อนไขราคาก็สามารถเลือกสกุลเงินที่เราต้องการได้ ตรงส่วนนี้ระบบก็จะแสดงอัตราแลกเปลี่ยนจากสกุลเงินที่เราเลือก เหมือนกับเอกสารขาย และสามารถแก้ไขอัตราแลกเปลี่ยนได้ด้วยตัวเองเช่นเดียวกัน เมื่อมีการออกเอกสารใบสำคัญจ่าย ก็สามารถแก้ไขในส่วนของอัตราแลกเปลี่ยนได้เช่นเดียวกัน เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการตั้งค่าเพิ่มสกุลเงินหลัก และสกุลเงินต่างประเทศ รวมถึงวิธีการนำไปใช้เบื้องต้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเทคนิคดีๆ จาก SMEMOVE กันนะครับ สำหรับในวันนี้ สวัสดีครับ